คลิปนี้พี่ฝุ่งจะมาพูดเรื่องความลึกลับซับซ้อนของแป้ง แป้งเนี่ยไม่ใช่แค่คุมมัน แต่ยังกันแดดและก็บำรุง พร้อมปรับโทนผิวให้มีความวาวใสอย่างเป็นธรรมชาติได้ด้วยทำแป้งแบบนั้นใช้เทคโนโลยีอะไรบ้างพี่ฝุ่งจะมาเล่าให้ฟังครับ นี่ครับคือผงแป้งปกติ สิ่งนี้เราเรียกว่าซิลิก้า แป้งซิลิก้าเนี่ยได้จากการทำเหมืองขุดขุดขุดออกมาจากภูเขาได้เป็นแป้งทรงกลมหน้าตาแบบนี้ครับ ซึ่งคุณสมบัติก็แค่ทำให้ลื่นๆผิวธรรมดาทั่วไป อาจจะมีคุณสมบัติดูดความมันได้เล็กน้อยเท่านั้น แต่เมื่อเราเปลี่ยนซิลิก้าทรงกลมแบบนี้ให้เป็นแบบนี้ครับ มันจะมีคุณสมบัติสะท้อนแสงทำให้มีความวาวเพิ่มขึ้น ตอนนี้ไม่ใช่คุมมันอย่างเดียวแล้ว แต่สามารถมีความวาวเล่นแสงทำให้ผิว glow อย่างเป็นธรรมชาติได้ เทคโนโลยีที่ใช้เขาเรียกว่า grafting grafting คือการเอาแผ่นแป้งอีกชนิดหนึ่งซึ่งมีลักษณะไม่เหมือนกัน เดิมทีเป็นทรงกลม เราเอาแผ่นแป้งแบนๆแบบนี้มาโปะมาติดทำให้ยังเป็นทรงกลมอยู่ แต่มีหน้าตัดที่เป็นแผ่นเรียบเวลาแสงสะท้อนมาปุ๊บมันก็จะสะท้อนกลับไปมีความแบบวาว เหมือนใส่ glitter แต่ไม่ใช่เกิดจาก glitter เกิดจากการสะท้อนของแป้งอันเดิมแหละฮะ แต่มีการ grafting หรือติดเอาแผ่นแป้งอีกชนิดหนึ่งเข้าไป แต่เท่านี้ยังไม่พอ บนแผ่นที่เป็นแผ่นแบนๆแบบนี้ เราสามารถติดตัวไทเทเนียมไดออกไซด์หรือผงกันแดดเพิ่มเข้าไปได้ ทุกๆครั้งที่แสงสะท้อน มันจะไม่ใช่แค่สะท้อนแสงธรรมดา แต่มันสะท้อนแสง ยู วี ออกไปด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณสมบัติของแป้งตัวนี้ไม่ใช่แค่คุมมัน แต่ยังได้ความวาวใสอย่างเป็นธรรมชาติ และกันแดดได้ด้วย ส่วนเรื่องการบำรุง อย่าลืมว่าแป้งพวกนี้ดูดไขมันไว้ได้ เราจะใส่ไขมันพวกโอเมก้าหกอย่าง grapeseed oil squalane ใส่พวกวิตามินซีที่ละลายในน้ำมันใส่วิตามิน อี เข้าไป แล้วเราใส่เข้าไปที่หน้า ความมันจากหน้าจะออกมา แป้งจะดูดความมันผิวออกไป และปลดปล่อยสารบำรุงออกมาแทนที่ทำให้เราได้รับการบำรุงอย่างต่อเนื่องในแต่ละวัน เทคโนโลยีนี้เราเรียกว่า slow release คือสารบำรุงจะไม่ได้ออกมาทีเดียว จะค่อยๆ ถูกปล่อยออกมาทีละนิดทีละนิดตามกาลเวลา ผิวคุณจะได้รับการบำรุงตั้งแต่เช้ายันเย็นครับ และสิ่งที่อธิบายเทคโนโลยีทั้งหลายเหล่านี้เราเรียกว่า cosmetic science หรือวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง คนที่ทำงานเหล่านี้เราเรียกว่า cosmetic scientist หรือนักวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางนั่นเองครับ